ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการบริหารลำดับความสำคัญในการทำงานเนี่ยมันช่างเป็นสิ่งที่ท้าทายซะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวก็มีงานด่วนเข้ามางานสำคัญแล้วก็ยังเจองานที่สำคัญมากไปกว่าคำถามคือเราจะมีวิธีการบริหารลำดับความสำคัญเหล่านี้อย่างไรครับวันนี้ครับเทมจะเอาแนวคิดที่ได้จากพี่ CEO ที่น่ารักท่านหนึ่งนะครับที่เทมได้มีโอกาสได้นั่งคุยด้วยครับมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังครับไปคุยกันเลยครับว่าบริหารลำดับความสำคัญอย่างไรในแบบ CEO ครับ สวัสดีครับผมเทมส์เจ้าของเพจ think ต่างและนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับวันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้นะครับและเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองวันนี้นะครับเรื่องที่อยากจะเอามาชวนเล่าสู่กันฟังละกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารสิ่งสำคัญเนาะในการทำงานหรือแม้กระทั่งในชีวิตก็ได้นะครับแนวคิดที่เอามาแบ่งปันให้ฟังในวันนี้น่าจะเอาไปใช้ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะก็ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับว่าเทมได้มีโอกาสเข้าไปเป็น mentor นะครับในโครงการของเกษตรศาสตร์ Alumni Mentorship Program นะครับหรือว่าแคมป์เนาะก็จะเป็นโครงการที่ เราได้เข้าไปให้คำแนะนำนะครับในการที่จะพัฒนาในเรื่องที่นิสิตวิศวกรรมศาสตร์เนาะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ หางานนะการพัฒนา mindset หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับทีนี้ในโครงการนี้เนี่ยครับก็เราก็ได้มีโอกาสได้เจอพี่ๆ mentor หลายๆท่านมากๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยก็โหต้องบอกว่าเป็นสุดยอดนะผู้นักบริหารใน องค์กรระดับประเทศนะครับหรือบางบางท่านเนี่ยเป็น องค์กรในระดับโลกเลยก็มีนะฮะหลายๆท่านเลยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเทมมากเลยนะครับแล้วก็โชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสนั่งคุยกับพี่ๆนะครับหลายๆท่านเลยนะครับทีนี้ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับเทมมีโอกาสได้นั่งคุยกับ พี่ชายอบอุ่นใจดีท่านหนึ่ง นะครับซึ่งพี่ท่านเนี่ยครับก็เป็น CEO นะในบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งของประเทศไทยนะครับว่าพูดชื่อไปน่าจะรู้จักกันหมดนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่ไม่ระบุเฉพาะเจาะจงแล้วกันนะคือไหนๆมีโอกาสได้ได้ขอคำแนะนำแล้วได้มีโอกาสนั่งพูดคุยแล้วครับก็เลยจริงๆเป็นสิ่งที่เทมสงสัยมาตลอดเลยทุกคนว่าเฮ้ยคนที่แบบโหทำงานโคตรเทพนะฮะระดับ CEO นะครับเขามีวิธีในการบริหารความเครียดกันยังไงเออแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะคือเขาเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตกันยังไงอะนะเมื่อมีโอกาสนะครับก็เลยลองขอคำแนะนำจากพี่ชายนะครับคนนี้ดูนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่เทมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้แล้วกันเนาะจริงๆก็เป็นการสรุปนะครับประเด็นที่ สำคัญนะมาลอง แบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะครับก็จริงๆมันก็มีเรื่องประกอบนู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอหยิบยกมาเป็นประเด็นแล้วกันเนาะที่สรุปมาแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันทีละข้อนะข้อแรกนะครับข้อแรก จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่าสิ่งสำคัญใช่ไหมครับแต่ว่า พี่ CEO ท่านเนี่ยครับเขาก็บอกว่าแม้แต่เรื่องที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็สำคัญไม่เท่ากันเออ นะคือจริงอยู่ครับที่ CEO เนี่ยต้องตัดสินใจแต่เรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันเข้ามาหาเนี่ยทั้งที่ทุกอย่างมันสำคัญนะนะแต่ในมุมของ CEO อะครับมันก็มีลำดับความสำคัญที่ต้องจัดอีกรอบหนึ่งอยู่ดีว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะหรือว่าสำคัญที่รองลงมาโอเคไหมนะครับทีนี้ วิธีการที่จะประเมินว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ยนะครับแน่นอนครับในมุมของผู้บริหารระดับขนาดนี้สิ่งที่มันต้องมองคือ impact หรือว่าผลกระทบของเรื่องที่เราตัดสินใจนะครับแล้วก็ มูลค่านะของสิ่งที่ตัดสินใจใช่ไหมฮะซึ่ง impact มากน้อยเนี่ยเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดดูว่าเออมันเกิดผล มากน้อยอย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นยิ่ง impact มากก็อาจจะมี ลำดับความสำคัญที่มากขึ้นใช่ไหมครับเช่นเดียวกันเนาะเรื่องของความเร่งด่วนก็เหมือนกันนะครับแต่ละเรื่องก็ต้องการการตัดสินใจที่เร็วช้า ไม่เท่ากันนะบางเรื่องจำเป็นต้องด่วนเลยบางเรื่องเนี่ยอาจจะช้ากว่าก็ได้หรือยังไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราประเมินแล้วแหละว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่สำคัญวัดโดยวัดจาก Impact นะครับแล้วก็ดูความจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำให้เราต้องเอ่อโฟกัสเวลาแล้วกันไปกับงานที่มันมี Impact มากที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องไหนที่เป็นลำดับสำคัญที่รองลงมาเนี่ยทั้งที่มันสำคัญนะนะก็อาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนเหมือนกันเพราะว่าการที่เราใช้เวลาแบ่งเวลาให้ดีอะครับแล้วโฟกัสไปกับเรื่องที่มันสำคัญเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เรามีความคิดที่ไหลลื่นมากกว่าแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดมากกว่าเพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาให้กับเรื่องสำคัญที่มากพอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้กันนั่นเองนะครับนี่คือในเรื่องแนวคิดในเรื่องของแม้แต่เรื่องที่สำคัญ ก็ยังมีลำดับความสำคัญไม่เท่ากันด้วยนะครับโอเคไหมนี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนะครับสิ่งที่ทำได้รับ wisdom มาเลยเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย คือเนื่องจาก CEO เนี่ยรับแต่คือคือถ้าด้วยแนวคิดใช่ไหมครับคือเราต้องรับแต่การตัดสินใจที่หรือว่าประเด็นที่มันต้องมาถึงเราอะต้องเป็นเรื่องสำคัญถูกไหมเราถึงจะตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งใน กระบวนการละกันที่จำเป็นจะต้องทำให้สอดคล้องกันไปด้วยเนี่ยเพื่อให้มันมีแต่สิ่งสำคัญเข้ามาเนี่ยก็คือการสร้างแพทเทิร์นในการปฏิเสธให้เป็นครับ นะคือยิ่งตำแหน่งสูงเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่า เราจะยิ่งควบคุมสเกจดูในการทำงานของตัวเองไม่ได้ทุกคนนะใครทำงานที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่วัยทำงานนะครับทุกคนอาจจะเป็นนักวางแผนเนาะว่าเอ้ยเดี๋ยว วันนี้ฉันจะทำเรื่องนี้นี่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 ใช่ไหมฮะแล้วก็กันเวลาไว้แล้วก็ไปลงมือทำอ่ะอันนี้คือถ้าเป็นคนที่อยู่ในระดับปฏิบัติงานเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ในการวางแผนแล้วก็ทำงานให้บรรลุตามเป้าหมายใช่ปะแต่ว่าพอเรายิ่งระดับสูงขึ้นนะครับแน่นอนครับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องมากขึ้นมากขึ้นก็คือการบริหารคนเนาะการดูแลโปรเจกต์ในภาพรวมใช่ไหมเพราะว่าเราอาจจะลดดีกรีในการลงมือทำเองน้อยลงนะครับแต่เปลี่ยนมาเป็นการช่วยเหลือการ support หรือว่าการ lead ทีมให้ นำหมายถึงว่า ทำให้คนเนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์ในภาพรวมได้ดีขึ้นใช่ไหมครับโดยที่เราไม่ได้เป็นคนลงมือทำเองเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะตามมาแน่ๆก็คือคุณนะคุมเวลาตัวเองไม่ได้หรอกสิ่งที่เราคุมได้อะครับก็มีแต่พลังงานใช่ไหมครับแล้วก็ความเครียดของเราเท่านั้นเองทีนี้มันน่าจะดีกว่าไหมครับถ้าเรื่องที่มันเข้ามาหาเราอะครับมันได้ถูกกรองมาตั้งแต่แรกแล้วนึกออกไหมมันได้ถูกสร้างระบบความคิดไว้แล้วว่าเรื่องไหนเนี่ยมันควรจะต้องมาถึงเราหรือว่าเรื่องไหนเนี่ยมันไม่ควรจะต้องมาถึงเราด้วยซ้ำเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะสร้างจริงๆอาจจะเป็นเหมือนลำดับของการตัดสินใจแล้วกันเนาะแล้วก็แพทเทิร์นนะครับให้กับคนอื่นได้เริ่มคิดได้เอาเอ้ยเรื่องนี้ควรจะถามเขาหรือไม่ควรจะถามเขานะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของเอ่อการไปเลือกร้านอาหารอย่างเงี้ยครับสมมติตอนเที่ยงเงี้ยจะพาคณะผู้บริหารไปกินข้าวสมมตินะฮะคำถามคือไอ้เรื่องแบบนี้ครับ CEO ต้องตัดสินใจไหมนึกออกไหมคือมันอาจจะมีบางคนก็ได้นะที่อ่าชอบให้เอาเรื่องเลือกร้านอาหารเรื่องอะไรพวกนี้มาให้ CEO เลือกนะครับ CEO บางท่านอาจจะชอบก็ได้นะแต่ว่าคำถามคือมันสำคัญจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอันนี้อันนี้อาจจะแล้วแต่คนแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าในมุมของผู้บริหารท่านนี้นะครับคือการเลือกร้านอาหารเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องคอยฝึกเสมอว่าฝึกให้กับคนที่มาถามว่าเออเรื่องนี้คุณตัดสินใจได้เลยเรื่องนี้คุณตัดสินใจได้เลยคือคอย ปฏิเสธในเรื่องที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเสมอเพราะว่าถ้ายิ่งเราโอเคไหมช่วยเหลืออ่ะมาเดี๋ยวพี่ช่วยเลือกให้อะไรเงี้ยโดยที่มันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะตัดสินใจไม่ใช่เรื่องสำคัญเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีแต่คนเอาเรื่องนี้กลับมาหาเราตัดสินใจไปเรื่อยๆอยู่ดีเพราะว่าเราไม่แข็งเราไม่ปฏิเสธว่าเราเราไม่ตัดสินใจเรื่องนี้คุณไปคิดมาเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการสร้างแพทเทิร์นนะครับให้กับคนที่มาขอคำแนะนำกับเราแบบสม่ำเสมอว่าเรื่องนี้ฉันไม่ตัดสินใจโอเคไหมนี่คือการ screening นะครับเรื่องที่จะเข้ามาหาเราใน ตอนต้นนะนะยิ่งลดขาเข้าได้ดีการเรียงลำดับความสำคัญที่มีก็ง่ายขึ้นโอเคไหมครับนี่คือเรื่องของการสร้างแพทเทิร์นในการปฏิเสธนะครับข้อถัดมาครับ อีกอันนึงนะที่จริงแอบคล้ายคลึงกันแต่ว่าแยกเป็นอีกข้อหนึ่งเพื่อให้เกิดสิ่งที่มันชัดเจนนะครับ กำหนดเรื่องที่เราจะไม่ตัดสินใจนะครับ และมอบหมายให้คนอื่นเป็นคนตัดสินใจแทนนะ อันนี้จริงเป็นเรื่องของ authority เนาะในการดำเนินการหรือว่า หมวดหมู่ของเรื่องที่ต้องตัดสินใจในการบริหารงานนะครับ ซึ่ง อันนี้มันอยู่ที่แต่ละคนแหละนะว่าเรื่องไหนเขาอยากตัดสินใจมากน้อยยังไงอะไรแบบนี้ แต่ว่าเพื่อให้มันเกิดความชัดเจนว่าเรื่องไหนที่เรา delegate ให้คนอื่นตัดสินใจได้อะครับ คุณก็ต้องพูดคุยกับทีมงานเลยนะ พูดคุยทีมงานอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ค่อยๆจูนอะว่าเรื่องแบบไหนที่โอเค บริบทแบบนี้เราไม่ไม่ตัดสินใจ บริบทแบบนี้ถ้ามันซีเรียสระดับไหนถึงจะต้องเป็นเราหรืออะไรแบบนี้นะครับ คือหลายครั้งเนี่ยคนชอบคิดว่าพอเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็น CEO เนี่ยต้องตัดสินใจทุกเรื่องนะ เราปฏิเสธไม่ได้อะไรแบบนี้ คือถ้าเราไม่จูนเรื่องพวกนี้นะครับ เราจะต้องมานั่งตัดสินใจกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเราก็ได้อยู่เสมอๆเลยนะครับ ซึ่งมันเสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสนะ เสียพลังงานในการที่จะเอาไปใช้คิด แล้วก็ตัดสินใจในเรื่องที่มันสำคัญแล้วก็จำเป็นจริงๆนะครับ นี่คือการ อ่า delegation ที่ชัดเจนเนาะ แล้วก็การคอยจูนกับ ทีมงานเสมอว่าเรื่องแบบไหนที่เราไม่ตัดสินใจนะ เรื่องแบบไหนที่โอเคเราตัดสินใจโอเคไหมนะครับ ถัดมาครับ อีกข้อนึงที่อาจจะ เอ่อเป็นปัญหาของหลายคนเลยไม่ใช่เฉพาะ CEO หรอกนะครับ แต่ว่า CEO อาจจะหนักหน่วงหน่อยนะ คือการตอบอีเมลครับทุกคน <laughs> นะ คือจริงๆแล้ว ยิ่งเป็น CEO เนี่ยอีเมลเข้า วันหนึ่งเนี่ยโอ้โหผมว่าเยอะมหาศาลมากเป็นร้อยเป็นพันนะครับไม่รู้อ่านยังไงให้หมดนะฮะแต่ว่าในหน้าที่ของ CEO ใช่ไหมครับ คือ เคล็ดลับหนึ่งละกันนะครับที่ได้รับฟังมาคือ พี่ท่านเนี้ยนะครับพี่ CEO ท่านเนี้ยจะไม่ตอบอีเมลนะครับในประเด็นที่ มันจบแล้ว หรือว่าเป็นประเด็นที่ inform นะอะไรแบบเนี้ยแกจะไม่ตอบอีเมลเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าแกตอบปุ๊บเนี่ยเช่นขอบคุณครับอ่า หรือว่าทำได้ดีมากครับอะไรแบบเนี้ย คุณคิดว่าเวลา CEO ตอบแบบนี้ไปเนี่ยนะครับ พนักงานนะหลายๆคนจะทำไงฮะ ก็มักจะตอบกลับรู้ไหมว่าขอบโอ้ยินดีมากครับขอบคุณที่แสดงความชื่นชมอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่า พอคุณยิ่งคุณตอบกลับไปอ่ะมันยิ่งทำให้คุณได้รับสารกลับมามากกว่าเดิมแทนที่คุณจะเคลียร์อีเมลได้นะคุณก็ต้องมาเสียเวลาอ่านต่อไออีเมลต่อมาเสีย สตินะเสียใช้คำว่าสติเลยแล้วกันเนาะสติในการกรองนะครับอีเมลนะว่าเรื่องไหนสำคัญไม่สำคัญคือมันต้องอ่าน skimming ไวๆเยอะมากเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณลดอีเมลที่มันไม่จำเป็นเข้ามาได้เนี่ยมันก็ช่วยลด load สมองคุณไปแล้วนะครับเหมือนกันเนาะกลับมาที่เรื่องการตอบอีเมลอย่างที่บอกไม่ตอบอีเมลในประเด็นที่จบแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาต่อทุกฝ่ายแล้วก็เกิดการสื่อสารกลับไปกลับมาเนาะในในอีเมลเนี่ยโดยไม่จำเป็นเลยนะคนอื่นก็เสียเวลาด้วยนะครับแต่อีกอันนึงที่เทมว่าเทมชอบมากๆเลยในคำแนะนำของพี่ CEO ท่านนี้นะครับก็คือนอกจากเรื่องที่เราไม่ตอบอีเมลอย่างเงี้ยครับแต่ว่า อยากให้เราอะนะแคร์ทีมงานเราด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแคร์ทีมงานหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราก็ต้องสื่อสารไงครับถึงพฤติกรรมแบบพฤติกรรมเนี้ยในการไม่ตอบอีเมลเนี่ยครับของเราเนี่ยให้กับทุกคนได้เข้าใจด้วยนะครับว่าที่ผมไม่ตอบนะไม่ใช่เพราะว่าผมไม่แคร์คุณนะครับผมไม่ได้ใส่ใจคุณอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าขอให้คุณรับรู้ว่าอ๋อนี่คือวิธีการบริหารงานวิธีการทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีพลังสมองในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับเพื่อให้คนที่ไม่ได้รับอีเมลตอบกลับเนี่ยนะครับรู้สึกเป็นกังวลนะหรือว่ารู้สึกน้อยใจนะครับนี่คือบ่งบอกเลยว่ามีความ caring นะครับการเอาใจใส่คนที่สูงมากๆเลยซึ่งเทมชอบมากๆข้อนี้นะครับข้อถัดไปนะครับอ่าคือแน่นอนแหละเวลาเป็น CEO นะครับหนึ่งในลำดับความสำคัญที่ต้องบริหารแน่ๆเลยมันคือเรื่องของ performance ของของบริษัทเนาะทั้งในระยะสั้นใช่ไหมครับแล้วก็ระยะยาวด้วยเหมือนถือตาชั่งเลยอะนะจะเบี่ยงไปทางไหนมากกว่ากันเน้นระยะสั้นระยะยาวมากกว่ากันอะไรคือมันบางทีมันมันตีกันเองอะระยะสั้นก็ต้องสร้างเงินเยอะระยะยาวก็ต้องลงทุนอะไรแบบนี้คือมันกลายเป็นว่ามันต้องบริหารความย้อนแย้งเนี่ยในตัวเองเสมอเลยนะครับสรุปแล้วเนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย CEO เวลาจะบริหารความสำคัญเนี่ย long term short term เนี่ยคิดยังไงนะครับพี่ CEO ท่านนี้นะครับก็บอกทำอย่างเงี้ยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดคือคือให้เราคิด long term ก่อน short term เสมอนะครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะวิธีการบริหาร short term ที่ดีที่สุดนะคือให้เริ่มคิดจาก long term ก่อนนะครับเมื่อเราตั้งต้นจากระยะยาวหรือว่า long term เนี่ยสิ่งที่เราทำในระยะสั้นเนี่ยนะครับมันจะสอดคล้องนะกับเป้าที่เรามีในระยะยาวเสมอนะครับแล้วผลลัพธ์ที่เราสร้างในวันนี้มันก็จะสอดคล้องนะครับตรงกับทิศทางที่จะสร้างบริษัทในวันข้างหน้านะสร้าง performance ในวันข้างหน้าด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องเริ่มจาก long term ก่อนเสมอนะครับแล้วค่อยมาออกแบบว่า short term เราถึงจะทำอะไรนะครับอย่าเริ่มจากระยะสั้นโดยที่ไม่รู้ว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะเอออันเนี้ยไม่ไม่เอาเลยนะครับเพราะมันจะกลายเป็นการทำสิ่งที่ไม่ตรงกับเอ่อ strategy บริษัทไม่ตรงกับเป้าของบริษัทแถมบางทีอาจจะเกิดความขัดแย้งนะในการทำงานที่หลากหลายมุมหลากหลายโปรเจกต์เต็มไปหมดเพราะว่าเราทำมันขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าเราทำมันไปทำไมมันไม่ align กับอะไรเลยนะครับนี่คือแนวคิดของการบริหาร long term และ short term เนาะอย่าลืมนะครับเริ่มจาก long term ก่อนเสมอนะครับถัดมานะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาเราบริหารลำดับความสำคัญเหล่านี้มาแล้วใช่ไหมครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราคงไม่ถามไม่ได้เนาะมันคือเป็นเรื่องของการบริหารความเครียดแหละใช่ไหมครับ พี่ CEO ท่านนี้เล่าความเชื่อชุดหนึ่งให้ฟังนะครับ แกบอกว่าอย่าคิดว่าไม่มีใครแทนเราได้ครับทุกคนนะ ซึ่งโหนี่เป็นสิ่งที่ปลดล็อกเหมือนกันนะ คือขนาดคนที่เป็นระดับ CEO เนี่ยครับ เขายังทุ่มเทให้กับงานมากๆเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอีโก้มากถึงขนาดที่คิดว่าเราต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้คนเดียวนะ ใครแทนทำอะไรแทนเราไม่ได้นะครับ นี่คือ mindset ที่อาจจะจำเป็นเนาะ คือมันเลยทำให้ คนที่อยู่ในระดับสูงนะครับ สามารถที่จะรับความกดดันต่างๆได้ แล้วก็ยังคงดูแลด้านอื่นในชีวิตได้ด้วย เพราะว่าเขาก็มีความรับผิดชอบที่สูงในขณะก็ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะมอบหมายงาน delegate งานให้กับคนอื่นได้ เพราะเชื่อว่า ไม่มีเรานะครับ คนอื่นก็สามารถที่จะทำงานแทนได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะ คือยิ่งโตนะครับ ความรับผิดชอบมันยิ่งสูงนะ ความกดดันยิ่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดไปเองครับว่าไม่มีใครแทนเราได้ทุกคน เราเลยแบกงานเนาะกลับมาทำงานที่บ้านอย่างหามรุ่มหามค่ำนะครับ เครียดกดดันตัวเองเนาะ แล้วก็เอ่อ เหมือนคือบางคนเอาเอางานกลับมาทำบ้านจนจนชินอะจนทำให้ชีวิตด้านอื่นอาจจะถูกลดลำดับความสำคัญลงไปอยู่ที่เราอาจจะไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะมีการบริหารมันได้ดีครับ เช่นเรื่องอะไรครับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวเรื่องของสุขภาพอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ พี่ CEO ท่านนี้นะครับบอกเลยครับว่าอย่าลืมเลยนะครับว่า นอกจากงานแล้วเนี่ยเรายังมีชีวิตด้านอื่นๆด้วยครับทุกคน คนที่ยิ่งคนที่มีครอบครัวนะครับกลับไปบ้านเนี่ยก็ควรจะไปอยู่กับคนข้างๆเนาะ สามีหรือภรรยาเนี่ยให้เต็มที่นะครับใช้เวลากับคนในครอบครัวให้ดีนะครับไม่ใช่กลับไปบ้านก็เอาหยิบงานขึ้นมาทำนะภรรยานั่งอยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเออมันก็นั่งอยู่ด้วยกันแต่มันไม่ได้เกิดปฏิสัมพันธ์เกิดการพูดคุยไถ่ถามอะไรกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าคนที่นั่งข้างๆเราเนี่ยครับมันคือคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไปจนแก่เฒ่าทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับถ้าแบ่งแยกระหว่างเวลาที่เราจะทำงานให้เต็มที่นะครับแล้วก็กลับมาบ้านก็กลับมาให้เวลากับสิ่งสำคัญด้านอื่นๆที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะเรื่องของครอบครัวและความสัมพันธ์ให้ยังคงมีเอ่อเป็น healthy relationship ต่อไปในระยะยาวได้ด้วยนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของ mindset ที่ว่าอย่าคิดว่าไม่มีใครแทนเราได้นะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็น บทเรียนที่ได้ที่สำคัญมากๆนะครับพี่ท่านนี้นะครับได้บอกเห็นว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับเวลาเราจะจัดการเนาะหรือว่าจะต้อง ตัดสินใจในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ยนะครับขอให้คุณแน่ใจครับว่าให้คุณ change from what you think to what you know อ่ะหมายความว่าอะไรนะครับ change from what you think to what you know นะครับก็คือให้เปลี่ยนจากสิ่งที่ว่าเออฉันคิดว่านะฉัน think เนาะฉันคิดว่านะครับเป็นฉันรู้อะนะคือยกตัวอย่างนี้ครับสมมุติว่า พี่ พี่ CEO ท่านนี้นะครับไปเดินตรวจโรงงานแล้วกันเนาะแล้วก็ไปดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ได้มีโอกาสสมมติคุยกับพนักงานอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยในโรงงานเนี่ยมีตัว ถังดับเพลิงนะครับอยู่ครบไหมนะพนักงานคนนั้นจะตอบว่าโอ้ครบครับพี่โอ้แล้ว CEO ก็จะถามต่อนะครับว่าแล้วถังดับเพลิงนั้นน่ะมันมี น้ำยานะอยู่ครบพร้อมใช้งานในทุกถังไหมนะครับพนักงานก็ตอบว่าคิดว่ามีนะครับพี่เห็นไหมใช้คำว่าคิดว่าเนาะซึ่งพอคำว่าคิดว่าเนี่ยคำถามคือแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการที่เราจะจัดการเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆเลยเนี่ยคุณจะมาแค่คิดว่าคิดว่าเนี่ยมันไม่ได้นะครับแต่เราต้องรู้ว่า มันมีสาร ที่ดับเพลิงเนี่ยอยู่ครบในทุกๆถังดับเพลิงนึกออกไหมซึ่งการที่คุณจะได้คำตอบนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปตรวจสอบมันนั่นเองนะครับไปหาข้อมูลไปหาแฟกต์มานั่นเองนะครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างสำหรับคำว่า change from what you think to what you know นะครับ ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตการทำงานเนี่ยนะครับยิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเท่าไหร่เนี่ยนะครับเรายิ่งควรจะต้อง เอาคำว่าฉันคิดว่าฉันคิดว่าเนี่ยออกไปให้เยอะมากที่สุดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการลดความเสี่ยงในการตัดสินใจได้มากนะครับยิ่งเรารู้นะข้อมูลนะครับรู้แต่แต่ในชีวิตจริงอะนะเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยมันมันไม่มีทางรู้ข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับแต่ว่าน่าจะดีถ้าเราสามารถที่จะหาทางที่จะรู้ข้อมูลที่จำเป็นให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดแล้วก็ลดความเสี่ยงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเนาะ change from what you think to what you know นะครับพยายามรู้ในสิ่งที่สำคัญให้ได้มากที่สุดแล้วคุณจะตัดสินใจได้อย่างดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วสิ่งสำคัญของคุณเนี่ยก็จะถูกบริหารได้ดีขึ้นตามไปด้วยนะนี่คือ wisdom ทั้งหมดนะครับที่เทมได้รับจากพี่ CEO ใจดีอบอุ่นท่านนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆแล้วก็โชคดีมากจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับที่ได้มีโอกาส รับคำแนะนำดีๆจาก พี่ CEO ท่านนี้นะครับก็หวังว่าสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมครับถ้าชอบเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากหนังสือของตัวเองครั้งหนึ่งนะครับเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับเพราะชีวิตง่ายขึ้นเห็นได้ใช้จุดเด่นของ introvert ได้ถูกทางครับหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S ครับวันนี้ไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ